สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรัชญา ปาลคะเชนทร์ วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 นะคะ จะต้องประกอบไปด้วย 1. มีประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ค่ะ ก็คือมีกระบวนการการสร้างความรู้ทักษะและเจตคติ ด้วยการนำเอาประสบการณ์เดิมของผู้เรียนมาบูรณาการเพื่อสร้างการเรียนรู้ใหม่ ๆ ขึ้นค่ะ โดยมีจุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมาคือ การทบทวนประสบการณ์ หรือนำสิ่งที่ลงมือทำมาตกผลึกความคิด เพื่อให้ได้รับรู้ถึงความรู้ใหม่ที่ได้รับ เป็นการนำไปต่อยอดความรู้เดิม หรือสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทอื่น ๆ ได้สำหรับตัวเองค่ะ การที่เรามีประสบการณ์แต่ไม่ได้ตกผลึก ก็เหมือนกับการที่เรารู้เหมือนเดิม บางทีก็ลืมได้ง่าย หรือไม่รู้ว่าควรนำไปปรับใช้ต่อได้อย่างไรค่ะ เพราะขาดสูตรประสบการณ์นั้น ๆ ให้กับตัวเองค่ะ 2 นะคะ คือมีทักษะการค้นหาความรู้ตลอดเวลาค่ะ เพราะเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตสามารถใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ไหนก็ได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะในการหาความรู้ ครูจึงต้องรู้เท่าทันความเป็นไปของโลก การค้นหาความรู้ใหม่ เพื่อนำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนไม่ซ้ำซากค่ะ 3 นะคะ การขยายผลความรู้นั้นสู่นักเรียนค่ะ มีความสามารถในการถ่ายทอดหรือขยายความรู้ของตนสู่นักเรียนผ่านสื่อเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การที่เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตมากมาย โดยเฉพาะในด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูจึงต้องมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมต่างๆ ให้เหมาะสม และให้ตื่นตัวในการเรียนรู้ค่ะ 4. สามารถเลือกเนื้อหาที่ทันสมัยค่ะ มีความสามารถในการเสาะหาและคัดเลือกเนื้อหาความรู้ หรือเนื้อหาที่ทันสมัย เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน ผ่านทางสื่อเทคโนโลยี ครูจึงต้องค้นหาความรู้ใหม่ๆ และใช้สื่อเทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ 5 นะคะ จะต้องเป็นนักประเมินที่ดีค่ะ มีความบริสุทธิ์และยุติธรรม และสามารถใช้เทคโนโลยีในการประเมินผล ครูที่ดีจะต้องมีความรักและเมตตาต่อศิษย์ทุกคนไม่ลำเอียง รวมทั้งการประเมินผลที่ตรงกับสภาพจริงของผู้เรียนแต่ละคน โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ซึ่งผลนั้นจะทำให้ทราบถึงประสิทธิภาพของผู้เรียนและผู้สอน นำมาปรับปรุงกิจกรรมการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ 6. เป็นผู้ใช้ปลายทางที่ดี ก็คือเป็นผู้ที่ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่า และใช้ได้อย่างหลากหลาย ซึ่งครูจะต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เช่น การค้นหาข้อมูล เนื้อหา เพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนค่ะ 7. สามารถใช้เทคโนโลยีสร้างบทเรียนและเนื้อหา ครูควรสามารถนำเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ มาใช้ในการสร้างบทเรียน สื่อในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ 8. สามารถระดมความเห็นทำข้อตกลงร่วมกัน ต้องร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันผ่านสื่อเทคโนโลยี จนพัฒนาเป็นเครือข่ายความร่วมมือ โดยครูด้วยกันสามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข่าวสารหรือแชร์ประสบการณ์ต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการไปพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เช่น เครือข่ายครูบนเว็บต่างๆ ค่ะ 9. มุ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผล สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งในฐานะที่เป็นผู้ผลิตความรู้ ผู้กระจายความรู้ และผู้ใช้ความรู้ เช่น การสร้างเว็บข่าวสารประชาสัมพันธ์ หรือความรู้ต่างๆ แบบออนไลน์ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ครูจึงต้องมีความตื่นตัวและเตรียมพร้อมในการจัดการเรียนการสอน แก่ผู้เรียน ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ที่ต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต คือ 3R 8C และ 2L ที่เป็นทักษะจำเป็นยิ่งทั้งในทักษะพื้นฐาน คือ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โดยครูจะต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่แค่อ่านออกเท่านั้น แต่จะต้องมีทักษะในการอ่าน คิดวิเคราะห์ แยกแยะ และสามารถเขียนสรุปหรือจับใจความสำคัญ รวมถึงคิดเลขเป็น และ 8C ทักษะรู้เท่าทัน ครูจะต้องเป็นผู้เรียนแก้ปัญหาด้วยตัวเอง และฝึกทักษะให้ผู้เรียนมีความคิดอย่างมีวิจารณญาณ สู่การมีความคิดสร้างสรรค์ ทำงานแบบร่วมมือ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสื่อสารให้เท่าทันยุคใหม่ ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม เพื่อการออกไปเผชิญโลกภายนอกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ และ 2L ทักษะการเรียนรู้และความเป็นผู้นำ การฝึกให้ผู้เรียนรู้จักแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง การลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง การทำงานแบบร่วมมือ รวมถึงการฝึกภาวะการเป็นผู้นำให้ผู้เรียน โดยครูจะต้องเป็นผู้คอยให้คำชี้แนะและยังชี้ทิศทางของการศึกษาที่จะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะอิทธิพลของเทคโนโลยีที่เข้ามาปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ โดยรูปแบบชั้นเรียน ครูจะต้องจัดให้มีลักษณะเป็นห้องทำงานปฏิบัติการ รวมถึงกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเรียนและเป็นทีมลงมือทำค่ะ
ฐานการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 1. เน้นทักษะความรู้และความเชี่ยวชาญ 2. สร้างความรู้ความเข้าใจเนื้อหาเชิงสหวิชาการ ระหว่างวิชาหลักที่เป็นจุดเน้นกับวิชาอื่นๆ 3. เน้นการสร้างความรู้และความเข้าใจในเชิงลึก 4. ยกระดับความสามารถผู้เรียนโดยการเรียนรู้สภาพจริง 5. ใช้แนวปฏิบัติดีเป็นสื่อการเรียนรู้ หลักสูตรการสอนในศตวรรษที่ 21 1. การสอนที่มุ่งเน้นเชิงสหวิชาการของวิชาแก่นหลัก 2. สร้างโอกาสที่จะประยุกต์ทักษะเชิงบูรณาการข้ามสาระเนื้อหาและสร้างระบบการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถภาพเป็นฐาน 3. สร้างนวัตกรรมและวิธีการเรียนรู้ในเชิงบูรณาการที่มีเทคโนโลยีเป็นตัวเกื้อหนุนการเรียนรู้แบบสืบค้นและวิธีการเรียนรู้จากการใช้ปัญหาเป็นฐานในการเรียนรู้ 4. บูรณาการแหล่งเรียนรู้ที่จากชุมชนเข้ามาในโรงเรียน สภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 1. สร้างสรรค์แนวปฏิบัติการเรียนรู้ การรับการสนับสนุนจากบุคลากรและสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เกื้อหนุน 2. สนับสนุนทางวิชาการแก่ชุมชน ทั้งในด้านการให้การปรึกษา การมีส่วนร่วม การแบ่งแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ 3. สร้างผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้จากสิ่งที่ปฏิบัติจริงตามบริบท โดยเฉพาะการเรียนแบบโครงงาน 4. สร้างโอกาสในการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยี หรือแหล่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ 5. ออกแบบระบบการศึกษาที่เหมาะสมกับการเรียนเป็นกลุ่มหรือการเรียนรายบุคคล 6. นำไปสู่การพัฒนาและขยายผลความรู้สู่ชุมชน ทั้งในรูปแบบเผชิญหน้าและรูปแบบออนไลน์ การพัฒนาวิชาชีพครูในศตวรรษที่ 21 1. การสร้างครูให้เป็นผู้ที่มีทักษะความรู้ความสามารถในเชิงบูรณาการ การใช้เครื่องมือและกำหนดกลยุทธ์สู่การปฏิบัติในชั้นเรียนและสามารถวิเคราะห์และกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม 2. สร้างความสมบูรณ์ในมิติของการสอนด้วยเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย 3. พัฒนาครูเป็นผู้ที่มีทักษะความรู้ความสามารถในเชิงลึกเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการคิดแบบวิจารณ์ และทักษะด้านอื่น ๆ ที่สำคัญต่อวิชาชีพ 4. การสร้างสมรรถนะทางวิชาชีพให้เกิดขึ้นกับครูเพื่อเป็นต้นแบบโมเดลแห่งการเรียนรู้ 5. พัฒนาให้ครูเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถวิเคราะห์ผู้เรียนได้ทั้งในรูปแบบสติปัญญา จุดอ่อน จุดแข็งในตัวผู้เรียน 6. พัฒนาความสามารถของครูให้สูงขึ้นเพื่อนำไปใช้สำหรับการกำหนดกลยุทธ์ทางการสอน และจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนและบริบททางการเรียน 7. สนับสนุนให้เกิดการประเมินผู้เรียนอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง 8. แบ่งปันความรู้ระหว่างชุมชนเรียนรู้แบบ PLC โดยใช้ช่องทางหลากหลายในการสื่อสารให้เกิดขึ้น 9. สนับสนุนตัวแบบที่มีการพัฒนาทางวิชาชีพครูได้มั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
บทสรุปของการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะคะ การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสภาพสังคมของยุค โดยให้ความสำคัญกับทักษะด้านสารสนเทศและการสื่อสาร รวมไปถึงทักษะในการดำรงชีวิต โดยที่ผู้เรียนและผู้สอนนั้นต่างต้องพัฒนาทักษะและกระบวนการของตัวเองที่แตกต่างกัน การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนจึงจำเป็นต้องมีรูปแบบใหม่ๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน การเรียนรู้แบบจริง และการเรียนรู้แบบการสอนให้น้อยเรียนรู้ให้มาก ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่ต้องการพัฒนาพลเมืองให้เป็นผู้ที่มีทักษะ สามารถดำรงชีวิตและประกอบอาชีพในสังคมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ